สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมพามาดู ไม้ประดับไม้มงคลของบ้านไร่วังพยอมนะคะ วันนี้ก็เหนื่อยจัดๆเลยนะคะ ก็เลยพามาดูไม้มงคลนะคะ อันนี้ชื่อว่าเข็มฉัตรนะคะ ว้าว อันนี้กำลังจะออกดอกใหม่อุ้ยต้นใหญ่ดีจัง อันนี้ก็ อุ้ยมีตัวแมลงด้วย เพิ่งจะออกมานะคะ อันนี้เป็นเล็บคุดสีทองนะคะ อันนี้อยู่ในร่ม นี่ เห็นไหมคะ นี่คือฤาษีผสมนะคะ วันนี้ก็ พามาชมอันนี้เดี๋ยวจะชำนะคะ ชำแล้วก็ไปปลูก ทำเป็นพุ่มนะคะ ตามจุดต่างๆ แล้วก็ตัดให้เป็นสวยๆนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเตยทองนะคะ งามมากๆเลยนะคะกอนี้ ส่วนทางนู้นสงสัยตายนะคะ หนูกัดโคนไปแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นฤาษีผสมนะคะ ที่ชื่อว่า หางประกัดนะคะ ใช่ไหมเอ่ย น่าจะใช่เนาะ หางประกัดหรือหางปลาทองนะคะจำสับสนและ ถ้าเขาอยู่กลางแดดนะคะ สีเขาก็จะสดนะคะ อันนี้กล้องบ้านไร่วังพยอมอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ ส่วนประเภทนี้ก็คือฤาษีผสมนะคะ เขามีดอกนะคะ ตอนแรกจะตัดออกดอกออกนะคะ ถ้าเขาแก่เดี๋ยวจะไม่สวยนะคะ ก็ อยากจะรู้ว่าเขาจะมีเม็ดหรือเปล่า เม็ดเขาจะเพาะขึ้นหรือเปล่านะคะ ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะคะ ใบเขาถ้าตากแดดจะสีสวยมากๆเลยนะคะ มีทั้งเหลืองสีแดงสด สีแดงเข้ม สีน้ำตาลนะคะ นี่ดอกเขา สีอมม่วงๆ ส่วนตรงนี้ก็ เป็นดอกบานเย็นนะคะ ดอกบานเย็นสีเหลืองนะคะ ก็ หาพันธุ์มาปลูกนอกบ้านได้แล้วนะคะ ก็ยังเหลือสีแดงกับสีขาวนะคะ ยังไม่ได้ย้ายออกมานะคะ อันนี้ก็ พามาดูนะคะ อันนี้ต้น ตาแววทองนะคะ ถ้าเขาอยู่ตากแดดนะคะ ใบเขาจะเป็นสีทองแบบนี้เลยนะคะ ทั้งต้นเลยนะคะ อันนี้เป็นดอกเขานะคะ เริ่มโรยแล้ว ส่วนตรงนี้ก็ จะดูเหี่ยวๆหน่อยนะคะ ฝนไม่ตกวันเดียวนะคะ เริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ ก็เป็นโซนของฤาษีผสมนะคะ ต้นไม้บางชนิดโดนแดดก็จะสวยบาง นี่ค่ะ อันนี้หมากผู้หมากเมียบ้านไร่วังพยอมย้ายออกมาปลูก กลางแดดแต่ก็ยังมีร่มต้นพุทธร้อยมาลัยบังบ้างนะคะ เขาเริ่มเจริญเติบโตแข็งแรงแล้วนะคะ เริ่มออกสีแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นเศรษฐีมหานิยมนะคะ ใครมองแล้วจะคล้ายๆบอกว่าลูกใต้ใบไม่ใช่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนกุมารทองนะคะ ตอนนี้ก็ดอกเริ่มหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้โกศลนะคะ เพิ่งจะมาลงใหม่นะคะ อันนี้ก็ ชื่อโกศลอะไรนะสีทองอะไรสักอย่างนะคะ ตรงนี้ต้นไม้เพิ่งจะมาลงใหม่นะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือตาแววนาคนะคะ ถ้าเขามีดอกก็จะสวยเหมือนกันนะคะ ส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็น พุดร้อยมาลัยนะคะ ต้นสูงแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เข็มสามสีแล้วก็โกศล อันนี้เพิ่งมาลงใหม่นะคะ ลงยังไม่เพิ่งจะได้ประมาณอาทิตย์นะคะ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นนะคะ เพราะว่า บาลังพยอมตัดต้นใหญ่มานะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่า นี่ค่ะ ตาแววทองนะคะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าอยู่ในแดดนะคะ อยู่ที่อากาศโปร่งๆนะคะ เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ ดอกไม้ดอกนี้สวยนะคะ นี่ค่ะ ดอกสีขาวนี่คือดอกของ ลูกขี้กานะคะ ส่วนตรงนี้เริ่มรกอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นแถวของโกศลนะคะ ก็จะสลับกันไปยันนู่นเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกะหลงสามสีนะคะ อันนี้เป็นกะหลงต้นใหญ่แล้วนะคะ ที่บ้านพยอมย้ายมาลงตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ เป็น ลิ้นมังกร ญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าลิ้นมังกรแคระนะคะ ก็อันนี้ก็มาปลูกล้อมนะคะ ล้อมโคนมะพร้าวเป็นการจัดสวนไปในตัวนะคะ เพราะว่าก้อนหินเยอะนะคะ ไม่รู้จะเก็บไปไว้ตรงไหนนะคะ กองไว้หญ้าก็ขึ้นนะคะ ก็เลยเอามาล้อมปลูกต้นไม้นะคะ เวลารดน้ำ ต้นไม้ มะพร้าวก็จะได้น้ำไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ปีนี้ก็ได้กินมะพร้าวชื่นใจเลยนะคะ ปีนี้ดกนะคะ กินไป2ทลายแล้วนะคะ แบ่งกันกับกระรอก ส่วนข้างบนก็ยังมีลูกอ่อนแล้วก็ยังติดจั่นอยู่ข้างบนนู้นนะคะ อันนี้มะพร้าวนี้ก็ปลูก ได้4 ปีนะคะ ก็คือไม่ได้ค่อยดูแลนะคะ ก็ได้กิน มา2 ปีกว่าๆเพราะปลูกไว้ประมาณ ปี8 เดือนนี่บ้านไร่วังพยอมก็ได้กินลูกครั้งแรกเลยนะคะ แล้วมาปีหลังๆก็ ไม่ค่อยได้สนใจนะคะ ปล่อยป่ารกกระรอกก็เข้ามากินนะคะ ปีนี้ก็เลยทำให้ดูดีหน่อยนะคะ จะได้เดินชมสวนได้นะคะ ก็เมื่อวานนี้ก็ตัดทางนู้นไปเตียนไปก็เลยเห็นโล่งๆไปแล้วนะคะ แต่ก็เหนื่อยพอแรงเลยนะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมสวนดอกไม้ แล้วก็เดินชมสวนคุณตานิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ